ต๊ดกเปลีนิงในดนอะเห้ามไม่ข่าเลยมีไม้ข่าอยู่อันลานตลอนเลยจับย่บ้านตลาดน่ะตลาดนั่นหลายดอกพารู้ว่ายางสนก็บ่คอยมา ขายบอหรลนยิขายบดีไนมอขานี้ขาดเดียวตีเนี่ยนะกางมันแกน,นหน่อยางไม่ยับโนนี่นนนออกเาไม่อกเางนัาานลามันเป็นโน้นต้วหนูวายยัวบันนี้เวลาวันศุกา์กันหาแนี่คืวแาบบ้านท่านเรนีเนี่ยมัยเนเดีเดอันสุดในบ้านท่นในภาคาลเหนเดี๋ยวเอานันมาใส่เอาึ้นมดถึงแลมีบันไดบานยับ ตัมนี้บันไดเลยอันนั้นเอาน,นั่นุเฉียวๆนะมันจะไปไหลลงเลยถ้าสังเยบโตตัวนี้ไม่ใ่ตัวนั้นก็นออกาาเพราะว่า,าไม่เอาผามาเลยผาอีหลนยบอไปแบบนั่นเปไนใส่สิ่งติดตมไว้คล้องก็นแล้วไปเจ๊ก็หใช่คนเหมือนเงินเอืนยิ่นตายแล้วกนอันใส่หันขวาวปนนี้นิดเดียเ จากควานเขาไปยู่เรื่องเพื่อนตัตกว่ะฝนยามู่จากกวานต่อได้เอาตกน้องกันยังวาฝนตกไปได้ไหมฝนตกบอกนะคุณฝนตกแม่วันนสองคนม่บ มันเย็นเนาะอาการเย็นเนาะไ่กองเรลยอยมันรลยวไอ้เวทเทแต่มัมากระมองไปยะลากันไอ้เบทเี่ยวเอี่ยวเี่ยวเคี่ยวเคียว่มันกินที่หนทตึ๊กึ๊กอะไรเลยเมาไว้ก็กินแบบเมาไว้ดจเลยกลิ่นล้วนล้วนบบกินไมได้ตัดชั่วเนาะเห็นบางแก่ แน่นเล็งเล็งมันมันฝืนงจะคลองเด้เมื่อได้แดดเมื่อได้แ <uki S 1> ดดแดดกระแกรงจะเห็นนี่ก็โพดมาปาาใจก็เลยมใหม่น่ะไหมนี่ก็โพดมาปาาใจนี่อันเผ็ดเรื่องก็นุ่งแจงก็นอรืออย่างนีมแอบก็นอนเลยนี่ก็แดด เป็นละน่นกตเปรี้ยงอี <t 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 ้เต้นใส่ฝนด้วยหัวกับเต้นแนยงอกโอ้โหเออแทนนี่สิว่าเตดนยังน้อยหัวกิ้น บาได้ว่โอ้ยจักว่าผัวเช็ด้ำซบกินบ่ไงม่ักว่ากินลูกม่เช็ดโอ้่ะบได้ปิะะกินบาได้กินไักรบ่ได้ตปลกเช็ดกระมักแนงเลยนะเช็ดเปินกินก่ได้บอกว่าเขาเนยากด้เจ้าของส่วนหนึ่เจ้าของไม่ต้องไบตัวบักที่ไม่ต้องแบตัวกระเทียมหอก ที่แรกว่นี่ปบักระเทียมมืบนกัาที่บักกระนั่นบพมาาเลยบัากันว่าอินเดียาโอ่ปลาหมูอันสุบมารวมมากขาของอยางแม่มืมอื่นผนเนาะกี่เขายังดับหน้ายี่เด้อฝนตกลิ่นแบบ มันต,ตกลิ่นเบิดมือเบิดเวนฉันนอนอย่อบ้านเพิ่งยื่นคอมเนสิไปเพิ่ยน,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 นมาเขาอยู่ขึ้นมาทั้่ ไที่เถือ่นเนอเาชน,น,นะบาลพนธานเนาะสามแสนหางต่นี้ือส่ออตก 100, 100, ร้อนติดแป่น้ำาข้างส่นน้าบุญเจือกับ่าีุ่ดเหนื่อยเป็นล้านอ๋อถ่วงเม่หแน่นยื้อช่วงหลังเป็นแรกแรสามแสนหาง ที่นี่บ่ค่อยแม่นเลยดิเดี๋ยวมแก่บอกไม่ค่อยแม่นดิโดนแล้วโดนมวนแล้วก็เท่าทัเจียวตะกรอนเตาตลอด không về... ừ, nên không không right. Để見て, thể, không ừ, không không cho không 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 cái không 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 ອາກາດແດດຕາຮອດຝົນກະແລະມັນະດ